ครับก็ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ก็เมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้ยื่นเอกสารให้กับท่านเลขาธิการใช่ไหมฮะของ คณะกรรมการ รองเลขาธิการนะฮะคณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภคไป ก็ตอนนี้มิตรหมายที่ดีครับที่ท่านก็ยัง ให้ความ สนใจ นะครับซักถามพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ขอข้อมูลต่างๆไปนะฮะฉะนั้น สิ่งที่พวกเรารอคอยก็คือ รอคอยว่าเมื่อไหร่ นะฮะเรื่องที่ท่านรับไปแล้วเนี่ยนะฮะท่านจะได้พิจารณาแล้วจะออกมาในรูปใดเพราะว่าในขณะนี้นะครับ ประเทศไทยของเราและก็ชาวพุทธของเรา ถูกลุกลานนะฮะอย่างที่เราไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงได้แล้วนะฮะสินค้าทุกประเภท ทุกชนิดนะครับถูก ตราฮาลานี้นะครับ ติดอยู่ทั่วไปแล้วมันก็ เราเข้าใจว่าหลักศาสนาของ ชาวมุสลิมเขาก็มี ส่วนหนึ่งของเขาในความเข้าใจของเขาในความเชื่อถือของเราแต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าที่นี่เป็นประเทศไทยเป็นเมืองพุทธซึ่งเราก็มีศาสนาของเรามีความเชื่อถือของเรานะครับสิ่งใดที่ท่านไม่ยอมรับ แล้วท่านรับไม่ได้มันขัดหลักศาสนาของท่าน นะฮะมันก็ขัดศาสนาของเราเช่นเดียวกันขัดศาสนาแล้วก็ขัดใจพวกเราชาวไทยพุทธเช่นเดียวกันนะฮะจึงหวังว่าพวกเราชาวไทยพุทธทุกหมู่เหล่าทุกๆท่านนะฮะต้องลุกขึ้นมา ต่อสู้เพื่อ ความเป็นอิสระของลูกของหลานของตัวเราและของประเทศชาติของเราให้พ้นจากภัย อันตรายนี้โดยในเร็ววันนี้นะครับขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับ